นี่อะไรกันเลย
เออ <laughs> ลูกพี่ตุ้ยไม่อยู่
อันนี้คลิปนี้จะคลิปเป็นเรียวๆครับผม ไม่ต้องคิดมาก ไม่ได้เตรียมอะไรมาแน่นอน สั่งของเหมือนเดิม
แต่
ก็สั่งแว่นตาครับ ชิมาโน่ แอปเริร์ดอ่ะแกะแล้วนะครับ
ขี่รถเลย ป่า
ว่าจะตรงรุ่นไหม
ไหนไปไหนมา
โอ้โห
ไหน
นี่
โอเคว่ะ เท่าไหร่นะ
79 บาทมันไม่ work ว่ะ มันไม่ work ไม่เห็นในโฆษณาเลย
อะไร อะไร
ตอนเบียร์ไหม
ผมไม่เอาหรอก จะไปหาหมออยู่นี่
พี่ให ญ่ชวน ตอนเบียร์
โอ้เท่เลยวะลองใส่ดูดิ
โอ้โห
ไอ้
ดู
อันนั้นหลงปัง หลอก
มันจะกั้นแสง มันใช่สายตาป่ะวะเนี่ย
ลองใส่ยามกลางคืนดิมันเรียกถูกสีไหมนะ
เออ
เออเรียกถูกสีไหม
เนี่ย มันไม่
ไม่เหมือนกันอ่ะ
ใน Shopee มันนะนี่ไง
เหมือนกันไหม
มันก็
ลองเถอะ
พอได้เนาะ
เออคิดอะไรมากมายราคานี้
หมี
ราคา79
79 บาท ใส่ไว้เอาไว้ใส่แบบ กันฝุ่นกันแดด
เสียงตุ้ยมันไม่ทำโอหรอวะ
เวลาขับรถ ไม่มีหมวกกันน็อกใส่ครับผม
เออ
ใส่ตกปลาก็ได้ครับ แต่มัน เบาใหญ่